สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาจริงใจกับเราไหมนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ก็มีไพ่สี่กองนะคะ ก็ขอขยับนิดนึงนะคะ อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่นะคะ สามารถกดหยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขยับนิดนึงนะคะ ไพ่กองแรกนะคะ สีฟ้า The Hangman นะคะ King of Cups สี่ดาบ The Fool นะคะ ไพ่กองนี้ถามว่าเขาเนี่ยจริงใจกับคุณไหม ก็คืออยากจะบอกว่า เขาเองเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรว่าจะคบคุณจริงๆจังๆไหมนะคะ เพราะว่ามันเป็น The Hangman อะ The Hangman คือคนห้อยหัว คือมันไม่ได้คิดว่ามันจะเดินไปทางไหน แต่ทีนี้มันมีไพ่ The Fool The Fool ใช่เขาเดินออกไป แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นเลขศูนย์อะ อันนี้คือมันคาดหวังอะไรไม่ได้กับคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็คือ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องคิดคิดตรึกตรอง นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์อันนี้ ถ้าเกิดคุณคบเขามาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์มันได้ไปข้างหน้าเลย ใช่ คุณอยู่กับเขา คุณไปเที่ยว ไปกิน ไปอะไรกับเขาเนี่ย แต่คือ จริงๆแล้วคุณต้องการมากกว่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ไปกินไปเที่ยว มีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวแบบนั้นมันไม่ใช่นะคะ เหมือนกับว่า เราต้องมองถึงอนาคต แต่ทีเนี้ยคุณยังมองไม่เห็นกันอนาคตกับคนคนนี้นะคะ เขารักและเขารักแบบไหนนะคะ อยากจะบอกว่า คือเขาเขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะลงหลักปักฐานนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการคนที่จะเข้ามาลงหลักปักฐาน หรือว่าพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่แล้วเนี่ย คนคนนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ The Romance Angel กันนะคะ โอเค Romantic Feeling นะคะ ก็คือบางครั้งเนี่ย Your feeling are real and worth exploring ก็คือเหมือนกับว่า คุณเนี่ยมีความจริงใจนะคะ แล้วคุณก็แสดงออกทางด้านความรักเสมอนะคะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ย คุณคิดว่าความรักคุณน่าจะดีมากกว่านี้ สมควรจะไปได้ไกลมากกว่านี้ คือเขาจริงจริงใจกับคุณไหมเนี่ย คืออยากจะบอกว่าไพ่อันเนี้ย ไม่ว่าคุณแสดงออกกับเขาเท่าไหร่เนี่ย คิดว่ามันมันไม่น่าจะ จะเขาเรียกว่าได้ผลตอบรับที่ดีเท่าไหร่ นะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองนี้ นะคะ มันอาจจะฟังดูแย่นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาไม่ใช่เนี่ย เราก็สามารถ เขาเรียกว่า รอคนต่อไปดีกว่านะคะ อืม นี่นะคะไพ่ใบที่สอง Pay attention to the red flag ก็คือความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกับว่า บางครั้งเราคบกับเขามานานเนี่ย เราเห็นเขาว่าเออ เขาเป็นคนที่อาจจะท่องเที่ยวไปตลอด ชอบไปเที่ยวไปเล่นไปดื่ม นะคะทำอะไรที่คนไทยเขาชอบเรียกว่าไม่เป็นโลเป็นพายนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าไม่รู้เลยว่าอนาคตจะไปทางไหน ไม่รู้จักเก็บเงิน ไม่คิดจากการวางแผน ไม่มีการลงทุนอะไรทั้งนั้น คือเขาห้อยหัวแล้วเขาก็เป็น The Fool ด้วยนะคะ คือถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหมจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่า เขาไม่เนาะ โอเคไพ่กองที่หนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ ก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ลงหลักปักฐานนะคะ ก็ให้ระวังเอาไว้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะสองใบ Pay attention to the red flag นะคะ เรามาดูไพ่กองที่สองกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ สีเขียว เขาจริงใจกับคุณไหมนะคะ ไพ่สองถ้วย ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เก้าดาบ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้านะคะ อยากจะบอกไพ่กองเนี้ย ถามว่าเขาจริงใจไหม เขาจริงใจนะคะ คุณสองคนเนี่ย คือบางครั้งเนี่ย ไพ่อันเนี้ยก็คืออาจจะ เจอกันทาง dating ออนไลน์นะคะ ทางแอปพลิเคชันเดทออนไลน์ และทีนี้มันมีปัญหาระยะทางนะคะ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยคือไพ่ของ long distance relationship นะคะ ก็คืออาจจะมีปัญหาที่เราไม่ได้เจอกัน คุณกับเขาไม่ได้เจอกันนะคะ ก็เป็นความเครียดความกังวล ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อได้ไหมนะคะ มันมีการรอคอยที่เราจะได้มาเจอกันนะคะ อยากจะบอกว่าไพ่ใบเนี้ยคือถือว่าดีมาก เพราะไพ่มันมีไพ่สองถ้วยเนาะ คือคุณสองคนน่ะรักกัน แต่ที่มันเหมือนกับว่ามันมีอุปสรรค นะคะ เกี่ยวกับระยะทาง เกี่ยวกับภาษา เกี่ยวกับ ศาสนาอะไรต่างๆนะคะ ก็ ถามว่าเขาจริงใจไหม จริงใจค่ะ ทีนี้เรามา เปิดไพ่กัน The Romance Angel นะคะ เขาจะบอกว่าอะไร Deception นะคะ ไพ่อันนี้นะ คือต้องระวังนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ Attraction คืออยากจะบอกว่า Deception เนี่ย ด้วยความที่เราอยู่ไกลกัน แม้กระทั่งคุณกับเขาเนี่ย บางครั้งเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว คุณเองก็ไม่ได้ บางทีก็อาจจะไม่ได้คุยกับเขาคนเดียว ก็แบบเผื่อๆใจ เพราะว่าหนึ่งมันมีความกังวล เรื่องระยะทางเข้ามานะคะ เหมือนกับว่า เออ รักกันก็จริง แต่เหมือนว่ามันเจอกันไม่ได้ มันมี มีไพ่เจ็ดเหรียญ คือมันเจอกันไม่ได้ มันทำให้คุณบางครั้งเนี่ยคุยก็แอบคุยกับคนอื่น หรือเขาเองเขาก็แอบคุยกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ เขาเรียกว่า เอ่อ ยังไม่ได้เจอกัน ยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์กัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คุณก็สามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้นะคะ แต่ว่าหัวข้อของเราที่เราตั้งขึ้นมา ก็คือเขา จริงจริงจังกับคุณไหม เขาจริงจังนะคะ แต่มันเหมือนกับว่า พอมันขึ้น deception เนี่ย มันอ่านคนละอย่างนะคะ ตอนแรกไพ่สี่ใบ <laughs> ดีมากนะคะ พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ มันเหมือนกับว่าระยะทางมันมีผลนะคะ มีผลค่อนข้างมากในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ บางทีคุณอาจจะเผลอใจคุยกับคนอื่น บางทีเขาอาจจะเผลอใจคุยกับคนอื่นนะ ทีนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะ ในเรื่องของความรักอันนี้ต้องคุยกันนะคะ คุยกันให้ตกลงกันให้แน่นอนนั่นเอง ถามว่าเขาจริงใจจริงใจไหมจริงใจค่ะ โอเค เรามาดูไพ่กองที่สามสีม่วงนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่แปดดาบ ไพ่หกเหรียญ แล้วก็ไพ่สามดาบ คืออยากจะบอกว่าไพ่กองนี้ถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหม คืออยากจะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหากันตลอดนะคะ เหมือนกับมีการทำอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนหกเหรียญอะมีการให้และได้รับที่ไม่เท่ากัน เหมือนกับคุณเต็มที่กับเขา แต่เขาไม่ได้เต็มที่กับคุณนะคะ ในความรักมันมีเจือปนความผิดหวังตลอดนะคะ แต่ถามว่าคุณไปจากความรักความสัมพันธ์นี้ได้ไหม มันไปไหนไม่ได้ เพราะมันเป็นไพ่แปดดาบนั่นเอง คุณอาจจะเป็นคู่รักที่เขาเรียกว่าคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตลอดระยะเวลาที่ที่คบกันเนี่ย มันก็มีปัญหาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูไพ่ The Romance Angel กันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยอ่านไพ่ทั้งหมดอีกทีหนึ่ง ไพ่ The Romance Angel บอกว่าอะไรนะคะ Let your friend help you นะ help you นะคะ โอเค แล้วก็ release your ex คืออยากจะบอกว่า พอไพ่ The Romance Angel ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะอ่านได้แบบทันทีเลยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าปัญหาความรักเนี่ย มันมีมาสักพักนึงแล้ว อย่างที่บอกไปตอนแรก ว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะเป็นความรู้สึกนะคะ ที่เราคบกันมาสักพักนึงแล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจเราเต็มที่ เหมือนเราเราคอยถามเขาตลอดว่าเขาเป็นยังไงเหนื่อยไหมทำนู่นทำนี่ทานอะไรไหม คือเราห่วงเขาตลอดแต่สิ่งที่เขาเขาแบบปฏิบัติกับเรากลับมาเนี่ย มันไม่เหมือนกับที่เราปฏิบัติกับเขานะคะ ถามว่าเขาเนี่ยจริงใจกับเราไหมนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้มันต้องถามคุณ ว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณเนี่ย คุณยอมรับมันได้ไหมนะคะ ถามว่าจะให้เขาดีขึ้นกว่านี้ คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาก็จะเป็นของเขาอย่างนี้แหละ แต่คิดว่าคุณก็จะมีความรู้สึกว่าผิดหวังตลอดเวลา เหมือนกับให้เขาทำอะไรให้สักอย่าง ถามว่าเขาทำให้ไหม เขาทำให้ แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เต็มที่กับเราอะเออ เขาไม่ได้เต็มที่นะคะ เราก็จะรู้สึกว่า อืม มันยังไง เรารู้สึกว่าเราเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับเรานะคะ อย่างที่บอกว่ามันต้องถามตัวคุณเองว่าคุณอ่ะจะทนอยู่กับสภาพเนี้ย ได้ใช่ไหมนะคะ เพราะว่าไพ่ The Romance Angel นะคะ ที่เราเปิดมาสองใบก็คือบางครั้งเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องไปคุยกับเพื่อนคุณนะคะ ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แบบแบบที่คุณมีปัญหาอยู่นะคะ ลองปรึกษาเขาดูนะคะว่า เออ มันพอจะมีทางออกอะไรไหมนะ แล้วเราก็ไปปรับใช้กับคู่ของเราเอง แต่ทีนี้ไพ่ใบนี้มันบอกว่า ให้คุณเนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าปลดปล่อยเขาไปนะคะ เหมือนกับ release your ex นะคะ ก็ มันเหมือนกับว่าหนึ่งนะคะหนึ่งคุณอาจจะ เขาเรียกว่ายังลืมคนเก่าไม่ได้หนึ่งนะคะ คือลืมคนเก่าไม่ได้ นะคะ ก็คือเขาด้วยความที่เขาปฏิบัติกับคุณแบบเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกอืม มันไม่ยุติธรรม นะคะ มันไม่ยุติธรรมไพ่หกหกเหรียญเนี่ย คือเขาถือตาชั่งไว้นะคะ คือมันไม่ยุติธรรม คุณต้อง คุณต้องการการปฏิบัติที่เท่าเทียม คุณดีกับเขาขนาดไหน คุณก็อยากได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาบ้างนะคะ แต่ทีนี้สิ่งที่เขาทำอ่ะ อย่างที่บอกว่ามัน มันไม่ได้แบบทำให้คุณมีความสุขเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะ อยากจะบอกว่า เอ่อ อาจจะออกไปกับเพื่อนคุณนะคะ ไปสังสรรค์ไปทานข้าวไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ ไปเถอะปล่อยความรักครั้งนี้ไป ถามว่าเขาจริงใจไหม ก็คือ คิดว่าไม่จริงใจนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจริงใจ เขาใส่ใจในความรู้สึกเราเนี่ย เขาจะไม่ปฏิบัติกับเราแบบนี้นะคะ เพราะเราไม่มีความสุขเลยนั่นเองนะคะ ก็ จบนะคะ ไพ่กล่องที่สาม ทีนี้เรามาดูไพ่กล่องที่สี่นะคะ โอเค ไพ่ The Star ไพ่ The Empress นะคะ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ ไพ่ เก้าเหรียญ ถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหม เขาค่อนข้างที่จะจริงใจกับคุณมากๆ จนขนาดที่ว่า คิดวิตกกังวลมากๆนั่นเอง ว่าเขาชอบคุณมากๆ เพราะไพ่สองใบเนี่ยมันเหมือนผู้หญิง หมายถึงตัวคุณหรือตัวผู้ชายใครก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณมาเลือกไพ่กองเนี้ย เหมือนกับว่าผู้หญิงที่คนที่ ที่คุณ อยากรู้อยากทราบเนี่ย เขาเป็นคนผู้หญิงที่ค่อนข้างเก่ง ทำงานเก่ง หน้าที่การงานดี ฐานะทางบ้านดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาดูก็เป็นผู้ชายได้ ผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ perfect นะคะ ถ้าหน้าที่การงานดีทุกอย่าง perfect หมด ไม่ว่าจะหน้าตา แล้วคนคนนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง อาจจะเป็นไพ่เนี้ยคือไพ่เอ่อ ความหวังนะคะ ไพ่ hope ก็คือเหมือนกับว่า เอ้ย เราหวังว่าเราจะมีผู้ชายหน้าตาแบบนี้ ฐานะแบบนี้ เอ่อ อะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตเรา และท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาก็เข้ามานะคะ จนเรารู้สึกว่า ด้วยความที่เราอ่ะอาจจะใช้ชีวิตแตกต่างจากเขานะคะ แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมันจะใช่ไหมนะคะ เขาจะจริงใจกับเราไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ The Romance Angel บอกว่าอะไรนะคะ ขอสองใบ Passion นะคะ ขออีกใบหนึ่ง โอ้ Soulmate นะคะ คือดีมากนะคะ ก็คือลุ้นอยู่ขอให้มันออกมาดี เพราะว่าเมื่อกี้กองที่สองเนี่ยเกือบจะดีละ แต่กลับมี Deception นะคะ ก็กองนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ กองที่สี่คือคุณกับเขาเนี่ย ถ้าเกิดคุณได้แบบเขาเรียกว่าลองไปเที่ยวกับเขาไปอะไรกับเขาเนี่ย ไปทานอาหาร ไปท่องเที่ยว พากันไปเดินเล่น ไปออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่นะคะ คืออยากจะบอกว่ามันมี passion นะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาอยู่ในในหน้าที่การงานที่สูง เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามากที่จะไปใช้แบบ เหมือนกับที่เราใช้เวลาเรา เวลาคนที่เขาอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเนี่ย วันทั้งวันเนี่ยเขาจะทำแต่งาน แล้วเขาจะหาเวลาให้ตัวเองเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าด้วยความที่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเวลาให้กับตัวเองเยอะ รู้ว่าจะทำอะไร หาเวลาว่างไปทำนู่นทำนี่ คือมีงานอดิเรกเยอะนั่นเองนะคะ แล้วเวลาคุณไปเจอกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งที่เขาไม่มีนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยไปเติมเต็มเขานะคะ ก็คือ passion แล้วคือทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย คุณเหมือนเป็น soulmate เพราะว่าสิ่งที่เขาตามหาเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เงินทอง มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่การงาน เพราะเขาเองมีเพียบพร้อมหมดแล้ว สิ่งที่เขาต้องการคือความสุข ความเอาใจใส่ที่คุณมีนะคะ ความห่วงใยเล็กๆน้อยๆที่คุณมีนะคะ ที่คุณเหมือนกับว่าบางทีอาจจะซื้ออาหารไปให้เขา ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆ ทำอะไรน่ารักน่ารักไปให้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับจากใครนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาพร้อมนะคะ พร้อมมากๆ ไพ่ The Empress นะคะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่าเขาเห็นคุณนะคะ เป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าที่เขาต้องการที่จะแต่งงานด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่กองที่สี่ถือว่าดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครเลือกกองนี้นะคะ คือถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจมากๆนะคะ กองนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการกดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่าง ขอบคุณมากๆค่ะ